รับได้แล้วครับ <laughs> มาถึงตาฉัน ป๊อปอิทอันนี้มันเป็นของฉันนะเอามานี่เลย พอได้แล้วเลิกเล่นไร้สาระกันสักที โอ้อะไรกันเนี่ย เกรดอย่างนั้นเหรอ กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกิ้งกิ้ง นี่มาสายกันอีกแล้วนะได้เวลาเรียนกันแล้วเด้อโอ้ยจะไปหวังอะไรกับ Simple Dimple ล่ะคะอาจารย์เอ้ยสวัสดีครับคิดถึงเราไหมเอ่ย พวกเขาคงไม่มากันอีกแล้วล่ะค่ะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเซอร์ไพรส์ไหมล่ะฮะ ไปไปนั่งที่ก็ได้แล้ว เกือบจะทันเวลาอยู่แล้วเชียว
ฮะ
จ้าจ้า เรามาแล้วครับเริ่มเรียนก็ได้เลยโอ้ยพอกันทีฉันเบื่อกับการที่พวกเธอมาเรียนสายกันเต็มทนเอาเกรด F ไปทั้งห้องเลย อาจารย์เราจะเข้าคุกไม่ได้ไม่ได้รีบเพ่นกันดีกว่าเราอะไรกันอีกล่ะเนี่ย โกดี้แคนดิสนี่รู้ป่าวว่านี่คืออะไรก็มาสคอตประจำมหาลัยของเราไง ก็ดีห้ามจับมาสคอตนั้นเด็ดขาดนะ มาสคอตนี่น่ะเหรอคะอาจารย์แบบ นี้ใช่ไหมคะ พอเอาเกรด F ไปสำหรับความประพฤติแย่ๆของเธอ
ฮะ
ได้ยังไงกันคะอาจารย์ <laughs> สำน้ำยาเกรด F อย่างนั้นเหรออ๋อได้เลยถึงยังไงฉันก็ไม่ชอบไอ้เจ้ามาสคอตนี่อยู่แล้วอย่านะอย่าจับปล่อยปล่อยปล่อย ไม่ หยุดนะหยุดบอกให้หยุดไง หยุดเดี๋ยวนี้ใจเย็นๆก่อนครับอาจารย์เอ้ยเดี๋ยวผมจัดการเองครับ หยุดครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่ ครูที่ใจเย็นยอดเยี่ยมครูที่โกรธเคืองไม่ดีไม่ดีเอามาสคอตเนี่ยไปไว้ที่เดิมด้วยนะโอเคไหมครับว่าไงก็ว่ากันครับอาจารย์ใหญ่ครับ ว้าอีตาแอนดี้หลับอีกแล้วทำอะไรอยู่น่ะแคนดี้เอ้ยฉันชอบตัวนี้จังอะมันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเลย
ฮะ
ขอเล่นหน่อยนะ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 โอเคปะ
ฮะ
พอได้แล้วพ่อ เลิกจับโต๊ะฉันสักที โอ้ยเสียงดังเอะอะอะไรกันเนี่ย อย่าปีศาจ ฮะ ปอดแหกชะมัดเลย สวัสดีค่ะฉันขอพับอีกที่หนึ่งค่ะ ทานให้อร่อยนะคะคุณหนู สวัสดีค่ะเฮ้เป็นไงบ้างล่ะคะขอแบบเดิมจ้ะขอบใจมากนะ โอ้ยหิวสุดๆเลยอ่ะ แต่อะไรกันล่ะเนี่ยสีม่วงเหรออีแหละ โอ๊ยตาฉัน ยายโกดดี้ หน้าเธอไปโดนอะไรมาน่ะพี่ลึกก็เกยจัง สีเขียวอยู่ตรงนี้ สีแดงอยู่ตรงนั้นอ๋อฉันเกลียดงานพวกนี้จัง ลาลาจะต้องเตรียมตัวสำหรับการสอบแต่ว่าก่อนอื่นขอดูก่อนว่าโซเชียลมีเดียเขามีอะไรบ้างเนาะ แคนดิสเล่น IG จนเพลินไปเลยว้าวฉันชอบช่องทุมๆที่สุดเลย เอ๊ะกี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ยว้ายดึกแล้วเหรอ จะต้องรีบนอนแล้วล่ะ ขอโทษนะคะอาจารย์เผอิญว่าหนูป่วย <coughs> นิดหน่อยค่ะ <coughs> หนูจะต้องใส่หน้ากากเอาไว้ค่ะ นี่คืองานของพวกเธอนะเด็กๆ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ เข้าใจกันแล้วก็เริ่มลงมือกันได้เลย แต่หน้ากากของแคนดี้นั้นไม่ใช่หน้ากากธรรมดาธรรมดา แต่มันคือโพยข้อสอบต่างหากล่ะ แคนดี้ไม่ได้อ่านหนังสือมาแต่เธอก็หาวิธีลอกคำตอบได้เสมอ แคนดี้เอาหน้ากากนั้นออกมาให้อาจารย์เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ค่ะอาจารย์ต้องถอดอาจารย์จับได้แล้วว่าเธอนั้นขี้โกงไปนั่งกับ Simple Dimple เลยไป นี่แม่สาวน้อยดูนี่สิฉันก็มีโพยข้อสอบเหมือนกันเด้อโหโห ขอบใจมากจ้าเธอด้วยความยินดีจ้า ก็ดีฉันมีอะไรเจ๋งๆจะให้ดูด้วยแหละนี่คือ Pop It Emoji มันควบคุมอารมณ์ของมนุษย์ได้นะโห ไหนขอลองเล่นด้วยจิหัวเราะ <laughs> อุ้ยเจ๋งสุดๆมาถึงตาฉันบ้างแล้วนะโกรธ ฮะ อุ๊ย เอามานี่เลย ตกหลุมรัก โอ้แอนดี้จ๋าสวัสดีจ้าที่รัก <laughs> โอ้ยโทษทีทีนี้ฉันจะกดอีโมจินะเจ้า โอ้ยไม่เอาไม่เอามันเศร้าเกินไปกดสงบสติอารมณ์ก็แล้วกันฮะแบบนี้สิเขายังชั่วหน่อย สวัสดีนักศึกษาป๊อปอิททุกๆคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกายวิภาคของป๊อปอิทกันนะใครอยากจะตอบคำถามข้อนี้บ้างเอ่ย แคนดี้ด้วยความยินดีค่ะอาจารย์ มันเริ่มจากไอเดียแล้วไอเดียก็กลายเป็นความจริงดูสิคะว่ามันสีสันสดใสขนาดไหนทีนี้เราก็สามารถจิ้ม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 มันได้เลยค่ะ ว้าวเยี่ยมมากเยี่ยมมากคนต่อไปอยากจะพูดเรื่องป๊อปอิทไหม <laughs> ฝันไปเถอะค่ะอาวุธ Simple Dimple อย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย ตาฉันเขาเป่าแปะเลยพอกันทีฉันลาออกจากเป็นอาจารย์แล้ว <laughs> โอ้ยอาจารย์ตลกชะมัดเลย นักศึกษาป๊อปอิทกับนักศึกษา Simple Dimple น่ะไม่มีวันเข้ากันได้หรอก หวัดดีทุกคน นี่คือลูกโลกสำหรับวิชาเรียนภูมิศาสตร์กันนะอ้าวแบ่งกันใช้คนละครึ่งละกันโอเคไหมโอ้ย เขินจังเลยเรา พากันหาทะเลสาบมิชิแกนบนลูกโลกกันหน่อยสิเด็กๆอยู่ตรงนี้ครับอ๋อ แอนดี้ แคนดี้ครับอยากจะลองเล่นหน่อยไหมครับค่ะค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ค่ะฉันก็ให้คุณด้วยค่ะ ป๊อปอิทอย่างนั้นเหรอครับอู้สนุกดีนะครับ ว้าวฉันว่าฉันชอบ Simple Dimple เข้าแล้วล่ะค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองคนนั้นกำลังมีความสุขกันนี่นะ น่ารักกันจังเลย ป๊อปอิทเหรอ ไม่เอาด้วยหรอกอีแดะ จะต้องเป็น Simple Dimple เท่านั้นจ้า โห ป๊อปอิทนี่นะขนาดพอดีหัวของฉันเป๊ะเลยว้ารู้สึกดีจัง พอได้แล้วพอถึงตาฉันแล้ว เย้ แคนดี้นี่คือรางวัลสำหรับการสอบได้คะแนนดีนะครับยินดีด้วยนะครับว้าวนี่ป๊อปอิทนี่นะสุดยอดไปเลยค่ะอาจารย์โกดี้กับแอนดี้ขึ้นมาบนเวทีเดียวนี้ฮะใครจะไปอยากจะได้รางวัลกันล่ะครับ เอาไปเลย เกรด F แต่มันคือ Simple Dimple นี่ โอ้โออย่าเครียดไปเลยค่ะอาจารย์คะขาเอาของเล่นคลายเครียดนี่ไปค่ะอาจารย์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เงียบแปลกๆกันแฮะ เอาละจดหัวข้อลงไปกันนะเด็กๆเอ้ย เซอร์ไพรส์นี่คือของอาจารย์ค่ะ อาจารย์ที่ดีที่สุด ซึ้งใจจริงๆเลย ขอบคุณนะครับเด็กๆ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณชอบของเล่นคลายเครียดอันไหนมากที่สุดกันเหรอ ระหว่าง ป๊อปอิท กับ Simple Dimple แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ